นะคะอยู่กับเรานะช่องแม่กำไร Family นะคะ นี่ก็จะเอากล้วยกับมันแก้วตะเภานะคะให้แม่ใหญ่นะ วันนี้เรามาอยู่กับแม่ใหญ่นะคะ แม่ใหญ่วันจันทร์ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ เอาความหวานมาเติมให้กับแม่ใหญ่นะคะ โอ้โหแม่ใหญ่อ้าปากใหญ่มาก โอ้โห อืดตกดังตุ๊บๆเลย แม่ใหญ่ใส่ทีละเครือทีละหวีเนาะ แม่ใหญ่ใส่ทีละหวีเลยนะคะ
เหมือนไม่ใหญ่กำไรครับ
ถ้าแม่กำไรนี่ต้อง ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะต้อง หักออกนะคะดูแม่ใหญ่ใส่ทีละหวีเลยโอ้แม่ใหญ่ตก
ไม่ใหญ่กำไรได้กินทีละลูก
<laughs> แม่ใหญ่กินน่าอร่อยมากเลย ก็จะมีกล้วยแล้วก็ มันแก้วตะเภานะคะ <laughs> แม่ใหญ่บอกว่ารบกวนเวลากินนะ เอาหางฟาดหัว <laughs> ใช่ไหมแม่ใหญ่ คนกำลังอร่อย ดู บุญหลงช่วยสำรวจนะคะหนูช่วยทำงาน อ๋อ มันแก้วเราก็ปอกเรียบร้อยนะมันแก้ว โอ้โห ดูนะคะดู หอบขึ้นมาทั้งหวีเลยนะคะดู โอ้ อ้าปากคำโตมาก เรียบร้อยนะคะ ทีละหนึ่งหวีเลย ถ้าแม่กำไรนี้เอาลงพื้นก่อนนะคะ หักก่อนครึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ทีละน้อยนะคะ แม่กำไร แม่ใหญ่สุดยอดมากนะคะ ไปอีกแล้วนะคะหนึ่งหวี โอ้ย หักครึ่งหนึ่ง อันนี้หักครึ่งหนึ่งนะ เพราะว่ากล้วยก็สุกกำลังแบบว่าหวานๆพอดีพอดีเลยนะคะ ตกอีกแล้ว บ่เห็นแต่ไม้กวาด อันนี้กินเร็วกว่าแม่กำไรเรานะคะนี่แม่กำไรกิน วันนี้ยังไม่หมดนะคะวันนี้ อันนี้กล้วยหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ กิน มันแก้วตะเภา นี่ก็จะทำความสะอาดนะคะ หลักของแม่ใหญ่วันจันทร์ด้วยนะคะวันนี้ <laughs> หมดแล้วนะคะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ กับการทำความสะอาดหลักนะคะ
เฮ้ย
แม่ใหญ่ยังติดใจ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องพังแม่กำไรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ